มาแล้วจ้า ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ตำบักหุ่งนะคะ แล้วก็ปลาทูสามตัวแล้วก็มีผักต่างๆนะคะ พี่น้องค่ะ มากินนำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินกันเลยค่ะ มื้อนี้บ่ได้เสริมสวยหยังเลยนะคะ ทาปากนิดหน่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวหิวข้าว บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วจ้า มากินนำกันค่ะ ตำบักหุ่ง บักหุ่งเหลืองพี่น้อง เผ็ดๆ ใส่ปลาแดกนัวๆ บ้านเฮาหั่นล่ะ แซ่บมาก นัวพี่น้องเอ๋ย มะเขือ มะเขือก็ซื้อมาจากโรงพยาบาลพี่น้อง 10 บาท 10 บาทก็ได้ประมาณ 7-8 หน่วยละ นี่ปลาทูนะคะ ปลาทูกะโตบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เข่งละ 25 บาท 25 บาทสามตัว ปลาทูตัวน้อย ประมาณนี้ค่ะ เข่งละ 25 บาท แต่มีสามตัวนะคะ จักถูกหรือจักแพงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขายคู่กัน อยู่ในถุงเดียวกัน มะเขือนี่ประมาณ 6-7 ลูก แล้วก็มะเขือนี่ก็ประมาณ 5-6 ลูก ถุงละ10 บาท พอซื้อนะคะเนาะ ก็บ่แม่นอย่างแพงดอกพี่น้องของบ้านเฮา นะคะ ปลูกยากลำบากนี่ค่ะ เพื่อสิได้ โอ้ย กำละ10 บาทค่ะเนี่ย ก็บ่แม่นกำใหญ่ดอกพี่น้อง กำส่ำนี่ล่ะ แต่เห็ดตรงนี้มันหั่นนะ ส่ำนี้ หลายอยู่นะ แซ่บมาก กำละ10 บาท นี่ค่ะ <laughs> อย่างละ10พี่น้อง สามอย่าง ซื้อมาสามอย่าง30 บาท ผักบุ้ง เก็บในสวนเจ้าของนะคะ ปลูกเอง กำลังเป็นตะกินพี่น้อง เก็บมากำนึงนี่แหละค่ะ นี่ <laughs> กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ